มาครับ พบกับหมากรุกไทยออนไลน์ เกม5นาทีนะครับผม พบกับคุณ สนุกสนุกจ้า สนุกสนุกจ้า ได้ครับ ก็สนุกเลยนะ ดีครับ คุณเปิดเลยครับ เฮ้ย มา มา โอ้โหเจอหมากคู เจอหมากคูสั่งแล้วตาย จริงครับ เดี๋ยวต้องตัดมาสักตัวก่อนนะ เขาบุกแรงเออ ครับ ตบขุนก่อน ว่าจะมายึดเรือเรา โอ้ น่าดูเลย นี่ครับ ไปมาครับ ตบไม้ กันการลุกไว้ก่อน เดี๋ยวจะจอดคาดแล้วนะกัน เราก็จะมองไม่เห็นก็ก่อนเลย อ๋อนี่แล้วกัน นะครับจบเป็นไว้